สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวภัทรพรแซ่ลี อยู่ห้องม ห้าทับเจ็ดเลขที่ สามสิบสาม ค่ะ วันนี้ก็จะมาแนะนำอาหารที่มีประโยชน์ต่อวัยรุ่นค่ะ ซึ่งอาหารที่เราจะมาแนะนำในวันนี้นะคะ ก็คือก๋วยเตี๋ยวนั่นเอง นี่ก๋วยเตี๋ยว ซึ่งวิธีการทำก๋วยเตี๋ยวนะคะ จะเป็นยังไงแล้วก็ไปชมกันเลยค่ะ เรามาเริ่มในส่วนของน้ำซุปกันเลยนะคะ ซึ่งน้ำซุปเนี่ยจะมาจากซี่โครงไก่หรือว่าจะเป็นกระดูกหมูก็ได้ค่ะ หรือสำหรับบ้านไหนนะคะ ที่ไม่ได้มีเวลาในการทำน้ำซุปขนาดนั้น ก็สามารถซื้อเป็นน้ำซุปสำเร็จรูปมาก็ได้ค่ะ แล้วก็จะมีเส้นนะคะที่มาจากตามใจชอบของเราเลยค่ะ จะเป็นหมี่เหลืองหรือว่าจะเป็นเส้นหมี่ก็ได้ค่ะ ในส่วนของผักและเนื้อสัตว์นะคะ ผักเนี่ยอาจจะเป็นผักบุ้งหรือว่าจะเป็นถั่วงอกก็ได้ค่ะ เนื้อสัตว์ก็เช่นกันค่ะ แล้วแต่ว่าเราจะชอบแบบไหนนะคะ จะเป็นเนื้อหมู หรือว่าจะเป็นเนื้อไก่ก็ได้ค่ะ แล้วก็จะมีกระเทียมเจียวค่ะ ที่เป็นตัวเพิ่มพลังงานให้แก่ก๋วยเตี๋ยวนั่นเอง ในส่วนของเครื่องปรุงนะคะ เครื่องปรุงเนี่ยแล้วแต่ว่าเราเนี่ยชอบรสจัดจ้านไหมสำหรับคนที่ชอบรสจัดจ้านนะคะ ก็จะมีพริก มีน้ำตาล มีน้ำปลา แล้วก็น้ำส้มสายชูค่ะ แต่สำหรับคนไหนนะคะที่ไม่ได้ชอบการปรุงหรือว่าชอบกินแบบธรรมดามากกว่าก็ไม่ต้องใส่ก็ได้ค่ะ โอเคค่ะ เราก็เตรียมวัตถุดิบกันเสร็จแล้วค่ะ งั้นเราไปดูขั้นตอนการทำกันเลย เรามาเริ่มในส่วนของน้ำซุปกันเลยค่ะ สำหรับใครนะคะที่เลือกเป็นซี่โครงไก่หรือกระดูกหมูนะคะ เราเนี่ยจะนำกระดูกหมูหรือซี่โครงไก่นะมาตุ๋นไว้ในน้ำเปล่า เป็นเวลา หนึ่ง ชั่วโมงถึง หนึ่ง ชั่วโมงครึ่งค่ะ เพื่อที่จะให้น้ำซุปของเรานะคะ ได้รับรสชาติของกระดูกนะคะ ได้เต็มที่จะทำให้น้ำซุปเนี่ยกลมกล่อมนั่นเองค่ะ พอเราได้น้ำซุปแล้วนะคะ เราจะมาดูในส่วนของเส้นนั่นเองค่ะ ซึ่งเส้นของเรานะคะ เราก็เลือกเลยค่ะว่าเราชอบแบบไหน แล้วนำเส้นของเรานะคะ มาลวกในน้ำนั่นเองค่ะ แบบนี้เลย เมื่อลวกเส้นเสร็จแล้วนะคะ ขาดไม่ได้เลยก็คือการลวกผักค่ะ เราจะนำผักที่เราชอบนะคะ ไปลวกในน้ำเพื่อให้มันเปื่อยนั่นเองค่ะ เมื่อมีเส้นและมีผักแล้วนะคะ สิ่งที่จะขาดไปไม่ได้เลยก็คือเนื้อสัตว์นั่นเอง ซึ่งเนื้อสัตว์นะคะ เราจะนำเนื้อสัตว์เนี่ยไปต้มจนสุกนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้มีพยาธิหลงเหลือแล้วก็ดีต่อสุขภาพเราด้วยเนาะ และเมื่อเราต้มทั้งสามอย่างเสร็จแล้วนะคะ เราก็นำเส้นผักและเนื้อสัตว์มาใส่ในถ้วยได้เลยค่ะ เมื่อนำเส้นผักและเนื้อสัตว์มาใส่ไว้ในถ้วยแล้วก็สามารถนำน้ำซุปที่เราตุ๋นไว้มาใส่ได้เลยค่ะ เมื่อจัดเตรียมทุกอย่างเข้าด้วยกันแล้วนะคะ เราก็โรยด้วยกระเทียมเจียวค่ะ สำหรับใครที่ชอบรสจัดนะคะ เราก็สามารถปรุงเพิ่มได้ในขั้นตอนนี้เลยค่ะ เท่านี้นะคะก็เป็นอันเสร็จขั้นตอนวิธีการทำก๋วยเตี๋ยวแล้วค่ะ เราจะมาพูดในส่วนของประโยชน์และคุณค่าทางโภชนาการของก๋วยเตี๋ยวนะคะ ซึ่งก๋วยเตี๋ยวนะคะเป็นอาหารที่มีครบเกือบห้าหมู่เลยค่ะ ซึ่งเรานะคะได้คาร์โบไฮเดรตจากก๋วยเตี๋ยวก็คือเส้นนั่นเองค่ะ ได้โปรตีนเป็นเนื้อสัตว์ แล้วก็ได้วิตามินเป็นจากผักทั้งหลายที่เราใส่ลงไปค่ะ และส่วนในของไขมันนะคะ ก็คือกระเทียมเจียวนั่นเอง โอเคค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอจบการนำเสนออาหารที่เหมาะสมกับวัยรุ่นแต่เพียงเท่านี้ค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ